หนึ่ง เมษาแล้วต่อไปก็คือวันที่ สามสิบ มิถุนายน ได้รับดอกเบี้ยของหุ้น อี โอ ยู อีกครั้งหนึ่งนะครับ การได้รับดอกเบี้ยตรงนี้ก็คือ สาม เดือนครั้งนะครับ เราก็มาลงบันทึกบัญชีกันนะครับ วันที่ สามสิบ มิถุนายน เดบิตเงินสด เครดิตดอกเบี้ยรับ เราคำนวณแล้วนะครับ สองพันห้าร้อย สามเดือนนะครับ ดูจากวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาได้เลย เพราะว่ามันจ่ายดอกเบี้ย สาม เดือนครั้ง สาม เดือนครั้งก็คือ สองพันห้าร้อย นั่นเอง สามสิบ มิถุนาแล้วต่อไป สามสิบ สิงหา ขายเงินลงทุนหุ้นกู้ อี โอ ยู ทั้งหมดเลยนะครับ เราเคยซื้อหุ้นกู้ อี โอ ยู มาเมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม วันนี้ขายออกไปหมดเลย ในราคา หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ บวกดอกเบี้ยค้างด้วย และเสียค่าใช้จ่ายอีก ห้าร้อย ข้อนี้เราขายไปอยู่ในช่วงการจ่ายดอกเบี้ยนะครับ ก็ต้องมีการได้รับดอกเบี้ยด้วยในฐานะที่เราถือหุ้นนะครับ เรามาลงบันทึกบัญชีกันนะครับ สามสิบ สิงหาคมเมื่อขายก็จะต้องได้รับเงินสด เดบิตด้วยเงินสด ลดยอดหลักทรัพย์ออกไปนะครับ หลักทรัพย์ เพื่อค้า ขายอยู่ในช่วงระหว่างการจ่ายดอกเบี้ยนะครับ ก็ต้องได้รับดอกเบี้ยด้วย ดอกเบี้ยที่รับก็คือดอกเบี้ยรับ คำนวณดอกเบี้ยกันก่อนเลยนะครับ อี โอ ยู นั้นมีราคาตามมูลค่าคือ สองแสน เอา สองแสน ตั้ง คูณอัตราดอกเบี้ยของหุ้นนะครับ ก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลานับจากวันที่ สามสิบ สิงหาคมนะครับ ที่ขายไปย้อนไป อี โอ ยู นั้นจ่ายดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือน เราก็ย้อนจากสิงหากลับไปก็จะไปใกล้กับวันที่ สามสิบ มิถุนายน เราจะเห็นว่านะครับ ในช่วงต้นนั้นคือตอนสิ้นเดือนโอเค แต่ช่วงปลายเนี่ยมันวันที่ สามสิบ สิงหาไม่ใช่ตอนสิ้นเดือน ดังนั้นการคำนวณดอกเบี้ยครั้งนี้จะต้องคำนวณเป็นรายวันนะครับ เมื่อคำนวณเป็นรายวันผมก็จะเริ่มนับตั้งแต่การจ่ายดอกเบี้ยในอดีตก็คือ สามสิบ มิถุนายน เราไม่นับวันแรกดังนั้นมิถุนายนก็เลยไม่นับเลย มิถุนายนแล้วก็กรกฎาคม สามสิบเอ็ด วัน กรกฎาคมแล้วก็สิงหา นับวันที่ สามสิบ สิงหาด้วยนะครับ รวมกันก็คือ หกสิบเอ็ด วัน เราก็นำ หกสิบเอ็ด วันนั้นนะครับ มาคำนวณดอกเบี้ยนะครับ คูณ หกสิบเอ็ด หาร สามร้อยหกสิบห้า ก็จะได้กลายเป็นดอกเบี้ยเท่ากับ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสองสาม นะครับ ได้ดอกเบี้ยแล้วนะครับ ต่อไป หลักทรัพย์ที่เราเคยได้มา ของ อี โอ ยู นะครับ เราเคยได้มาเมื่อ หนึ่ง มีนาคมด้วยต้นทุน หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพัน วันนี้ขายออกไปหมดก็ต้องล้างออกไปให้หมดนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพัน ต่อไปมาดูในส่วนของเงินที่เราจะได้รับจากการขายบ้าง เงินในส่วนที่เราจะได้รับจากการขายนั้น มันก็จะต้องเป็นเงินที่ เป็นข้อตกลงระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขาย รวมทั้งดอกเบี้ยที่ได้รับด้วยนะครับ ดูในส่วนของการตกลงกันก่อน เขาบอกว่าเขาขายออกไป ด้วยราคา หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาตามมูลค่า ราคาตามมูลค่าก็คือ สองแสน นะครับ สองแสน คูณ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ และจะต้องบวกดอกเบี้ยไปด้วยนะครับ อีก หนึ่งหกเจ็ดหนึ่งจุดสองสาม และมีค่าใช้จ่ายอีก ห้าร้อย บาทนะครับ เอาไปลบ ห้าร้อย ด้วย สรุปแล้วนะครับ เงินที่ได้รับกัน ก็คือเท่ากับ สองแสนสองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสองสาม นะครับ สอง สองหนึ่ง หนึ่งเจ็ดหนึ่งจุดสองสาม จะมีผลต่างระหว่างด้านเดบิตกับเครดิตนะครับ ลบกันแล้วจะมีผลต่างอยู่ทางด้านเครดิตเท่ากับ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ตัวนี้ก็คือกำไรนะครับ ใช้ชื่อว่า กำไร ขาดทุน จากการขาย ทุกครั้งที่ขายนะครับ มันจะต้องมีผลกำไรหรือขาดทุนเสมอนะครับ ห้ามลืมนะครับ ต่อไปวันที่ สิบห้า กันยายน หุ้นกู้ เอ็ม เอ็ม นะครับ เราไปซื้อมา ในราคา หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาตามมูลค่าคือ ห้าแสน บาทนะครับ บวกด้วยดอกเบี้ยครั้งรับ อัตราดอกเบี้ยคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ จ่ายดอกเบี้ยปีละครั้งก็คือวันที่ สามสิบ ธันวาคม วันนี้ไปซื้อหุ้นกู้มานะครับ สิบห้า กันยา ไปซื้อก็ต้องได้หลักทรัพย์มานะครับ เดบิตหลักทรัพย์ เพื่อค้า ไปซื้อต้องจ่ายเงินเครดิตด้วยเงินสด ไปซื้ออยู่ในช่วงการจ่ายดอกเบี้ยด้วย ดังนั้น สิบห้า กันยาก็จะต้องมีการบันทึกดอกเบี้ยรับเอาไว้ก่อนนะครับ เดบิตดอกเบี้ยรับ คำนวณดอกเบี้ยกันเลยนะครับ ราคาตามมูลค่าก็คือ ห้าแสน อัตราดอกเบี้ยก็คือ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาล่ะครับที่ เราต้องจ่ายไปก่อนนะครับเราก็เริ่มณวันที่สิบห้ากันยายน นับย้อนอดีตไป เขาจ่ายดอกเบี้ยทุกวันที่สามสิบธันวาคม ดังนั้นวันนี้ก็คือวันที่สามสิบธันวาคมแต่ของปีในอดีต นับถึงนี่เลยนะครับระหว่างกัน ข้อนี้เราจะเห็นว่าวันที่สิบห้านั้นอยู่ระหว่างเดือนดังนั้นจะต้องคำนวณเป็นรายวันนะครับ ผมก็จะเริ่มตั้งแต่เดือนธันวาคมเลยนะครับ เดือนธันวาคมเนี่ยเราไม่นับวันนี้ ก็แปลว่าเรานับวันถัดไป วันถัดไปคือวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนั่นเอง ธันวาคมมีหนึ่งวันนั่นเองนะครับเอาสามสิบเอ็ดลบสามสิบก็คือหนึ่งวัน ธันวาแล้วก็มกราปีใหม่สามสิบเอ็ดวัน กุมภา มียี่สิบแปด มีนา สามสิบเอ็ด เมษาสามสิบ พฤษภาสามสิบเอ็ด มิถุนาสามสิบ กรกฎาสามสิบเอ็ด สิงหา สามสิบเอ็ด กันยา วันที่สิบห้านะครับ เอามารวมกัน เราต้องการรู้เป็นจำนวนวันนะครับเพราะว่ามันอยู่ระหว่างเดือนนะครับ รวมกันแล้วนะครับ จะได้เป็นจำนวนวันทั้งสิ้น ก็คือ สองร้อยห้าสิบเก้าวันครับ เอาสองร้อยห้าสิบเก้าเนี่ยนะครับไปคูณเพื่อหาดอกเบี้ยมานะครับ สองร้อยห้าสิบเก้าหารสามร้อยหกสิบห้า ก็จะได้กลายเป็นดอกเบี้ยนะครับเท่ากับ สองหมื่นสามพัน หกสิบเอ็ดจุดหกสี่ นะครับ ต่อไปนะครับเราก็มาคำนวณต้นทุนของหลักทรัพย์ที่เราซื้อมา ราคาตามมูลค่าเนี่ยคือ ห้าแสน ซื้อในราคา หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นก็เอา ห้าแสน คูณ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะได้เป็นต้นทุนของหลักทรัพย์ก็คือ ห้าแสนห้าหมื่น แล้วเอามารวมกัน เป็นเงินที่จ่ายซื้อก็คือ ห้าแสนเจ็ดหมื่นสามพัน หกสิบเอ็ดจุด หกสี่ นะครับ นี่คือรายการวันที่ สิบห้า กันยา สิบห้า กันยาแล้วต่อไป ก็คือวันที่หนึ่งตุลา นะครับ วันที่หนึ่งตุลาบอกว่าได้รับดอกเบี้ยครึ่งปี ของบริษัท ที ที เอ ที ที เอ นั้นจ่ายดอกเบี้ยปีละสองครั้งนะครับ ดังนั้นงวดหนึ่งก็ต้องหกเดือนนั่นเอง